ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้
สวัสดีครับผม เคบี ที Channel เขียนว่าพาเที่ยวนะครับ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
วันนี้ผมพามาเที่ยวบนดอยคำนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
ตอนนี้เราก็อยู่บนดอยแล้ว เราอยู่ในวัดพระธาตุดอยคำนะครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
หน้ารูปปั้นพระพุทธรูปหลวงพ่อพูดได้นะครับ ใหญ่มากแล้วก็เป็นสีทองด้วย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เดี๋ยวเราพาไปดูตรงอื่นด้วยนะครับ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็กล่าวว่าเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วท่านก็พกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอขับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้ว เพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วย
หลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่เราไหว้ไปเมื่อกี้ก็เป็น
ท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
ที่เคารพนับถือของคนเชียงใหม่มากเลยนะครับ
แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
เขาขึ้นชื่อกันว่า มาขออะไรแล้วก็จะได้นะครับ เขาจะมีแบบวิธีการแบบขออะไรให้ได้ด้วยนะครับ ประกาศอยู่ตรงนู้น
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญา
ไหว้พระเสร็จแล้วแล้วก็มีลานชมวิวนะครับ วิวสวยมาก
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่
แล้วก็ใครที่จะซื้อดอกไม้มาไหว้นะครับ
อยากจะ
ด้านล่างของดอยคำมันก็มีขายอยู่นะครับ ตรงถนนก่อนขึ้นมา นี่ตรงนี้เราก็เจอพระพุทธรูปใหญ่ๆอีกแล้วนะครับ
เชิญท่านนี่คือบูชาเหรียญแขวนไว้กับตัว
ที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับ สร้างมา พันสามร้อย ปีแล้วนะครับ แต่สมัยหริภุญชัย และในประวัติเขาเคยบอกว่าเวลาเรานั่งเครื่องบินมาจากสนามบินจะเห็นวัดนี้ด้วยนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มากเลยนะครับ แล้วก็วัดนี้ก็มีแบบพวกหลวงพ่อมีตำนานอะไรเยอะแยะเลยนะครับ หลังจากเราไปเดินเที่ยวเล่นวัดมาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่กินที่วัดเดินมาใกล้ๆก็มีร้านคราฟคาเฟ่นะครับ ร้านคราฟคาเฟ่นี่ก็เป็นเนี่ยเป็น coffee คาร์ฟนะครับ หรือเรียกว่าคราฟคาเฟ่ก็ได้นะครับ เนี่ยเป็นร้านอาหารปลาคาร์ฟนะครับ มีทั้งปลาคาร์ฟต้มนึ่งทอดย่างนะครับ
ไปนั่งตรงนี้แหละ
เป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีให้ดูปลาคาร์ฟได้อยู่ตรงบ่อแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบ่อแล้วก็เดี๋ยวเราชิมอาหารให้ ดูกันว่าอร่อยไหม
This place This place have a lot of fish right here. I let's see all of them. Let's go.
เมื่อกี้มีคนเข้าไปแล้ว ผู้หญิงอ่ะ เออเข้าไปคนหนึ่งอ่ะมี จะบอกไงอ่ะ ฝากเข้าเข้าไปจองไปแล้ว
นี่นะครับ ตามตามบ่อก็มีปลาคาร์ฟเต็มเลย มีแต่ปลาคาร์ฟตัวเล็ก น่ากลัวจัง น่ากลัวจังเลย นี่นะครับ เวลาเรามานั่งกินเราก็นั่งกินในบ่อปลาเลย หรือไม่อยากนั่งกินก็ไปนั่งกินข้างบนบ่อปลางั้นก็ได้ ถ้านั่งกินนี้ปลามันจะขโมยกินข้าวเราไหมเนี่ย
กินกินระวังต้องระวังไม่งั้นมันแย่งกินนะ
อุ้ยน่ากลัว นี่นะครับที่คาเฟ่ปลาคาร์ฟเขาก็มีนมกับอาหารให้ปลาด้วยนะครับ จริงๆแล้วนมไม่ต้องให้เลย แต่เราให้เลยมันจะเปื้อนมือเรานะครับ เพราะว่าปลามันจะขโมยขวด เพราะฉะนั้นเราควรโรยให้อย่างนี้ นี่ให้เลยก็ได้ แต่ว่าเราไม่ควรทำอย่างนั้น เพราะว่ามันจะไอ้นั่นนะครับ ควรจะหยดใส่อย่างนี้มากกว่า โอ้โห กินเยอะจัง โอ้ ตกใจสาย โอ้ มันจะขโมยมันจะเอา
อ่าเสร็จเลยสวัสดไปไกลๆไกลๆไกลๆเออ
จะกระโดดขึ้นมาข้างบนอยู่แล้ว อะไร
อาร์ สิบเอ็ด อาร์ สิบสอง
อาร์ สิบเอ็ดและ อาร์ สิบสอง
ไม่ต้องเช็ดโต๊ะหรอกเช็ดตูดมากกว่า วันนี้มีกางเกงเปลี่ยนไหมเนี่ย
ไม่มี
อ้าว ซวยละ ซวยละ อ๋อห้องน้ำผม อืม ที่ร้านปลาคาร์ฟนี้นะเขาก็มีอาหารหลายแบบอย่างเช่นอันนู้นเป็นอาหารไทยธรรมดานะครับ แต่ผมสั่งเป็นแบบไม่ใช่อาหารไทยนะครับ นี่มีไก่ป๊อปแล้วก็สปาเกตตี้นะครับ นี่เราก็กินได้เลยนะครับ ไก่ป๊อปก็อร่อยดีนะครับ ต่อไปลองชิมสปาเกตตี้อันนี้ดีกว่า นี่สปาเกตตี้น่ากินมากเลยนะครับควันฉุยเลย สปาเกตตี้นี้อร่อยมากนะครับ แต่ว่าร้อน
ตอนเย็นได้ไหม